สบายดีพี่น้อง พบกันอีกแล้วเนาะกับช่องกองแล Channel มื้อนี้สิพาพี่น้องมารีวิว พลังงานแสงอาทิตย์ อืมของสวนกองแลเองเนาะ สิมาพี่น้องมาเบิ่ง พลังงานแสงอาทิตย์ประหยัดต้นทุนในการเฮ็ดเกษตร เนาะอันนี้สิใช้แผงเดียวเนาะของแลนะใช้แผงเดียว แผงนี้สองร้อยห้าสิบวัตต์ แล้วก็มีไดเนาะไดแล้วก็สิ มีคันอ้าวเนาะ คุณประโยชน์ก็ ก็คือบ่ได้ใช้ไฟฟ้า นี่นะเราก็สิเฮ็ด คันอ้าวขึ้นมาเนาะ มีคันอ้าวขึ้นมาเราก็เปิด เปิดแล้วก็ จั่วเลยเลยพี่น้องเอ้ย เปิดเราเปิดปึ๊บขึ้นมาเนาะ น้ำก็สิ จวดเลยเลยพี่น้องเอ้ย นี่ล่ะ ออกแห้งหมดพี่น้องเอาเมืองเอา เออบ่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยนะแพงนี่แหละพี่น้องเอ้ย เมืองเอา ได ของของแรนี่ น้ำมีแต่เก้าเมตรเดี๋ยวนี้บ่ได้เลิกพี่น้องเอ้ย น้ำเป็นทางทางตะกี้ทางกอกโยกเนาะแล้วเฮามาใส่ได้แล้วมันบ่ลมแล้วก็ซ้ำเก้าเมตรแล้วก็บ่เบิด นี่ก็ใช้มาแล้วสี่ห้าเดือนเลยเนาะ ก็ออกอยู่ตลอดเลยเนาะนี่ บ่ได้เสียค่าไฟอะไรพี่น้องลงทุนทีเดียว ตัวนี้ราคาหมื่นบาท ได้ปึ๊ดเนาะทั้ง สิบ่มีหมอคุ้มเนาะตัวนี้เนาะมีแผ่นเดียวใช่ป่ะ จุ่มลงไปแล้วออกเลยนี่ เราก็สิเดินสายน้ำเนาะเดินไป บริเวณนั่นรดต้นหมอกต้นไม้หยังต่างๆเนาะน้ำใช้นี่ก็ อันนี้ของแรสิเฮ็ดสามสามวาล์วเนาะ คือวาล์วตัวนี้แล้วก็มันมีวาล์วตัวนี้สมมุติว่าเราเราบ่ใช้ตัวนี้เนาะ เราเปิดปั๊บตัวนี้เอ่อเราก็มามอดตัวนี้ไว้ มามอดตัวนี้แล้วน้ำมันก็สิมาตาม สายพี่ละพี่น้อง มาเบิ่งน้ำเนาะ อืมแล้วก็ตัวนี้เป็นอ่างเก็บน้ำเวลาฤดูแล้งเนาะเวลาเราใช้ การน้ำเราสิปล่อยสมมุติว่ากลางคืนเรามาใช้หยังต่างๆเราก็ มีบ่อนพักไว้ เราบ่อนพักน้ำเนาะสมมุติเรามากลางคืนแล้วเราจะคดด้านหลังมือหลังตีนเนาะ เราก็สิมาใส่ในน้ำอ่างตัวนี้ ในน้ำแล้ง อันนี้นี่นะเดินเดินกอกมาเลยนะพี่น้อง เบิ่งเอาเลยน้ำ ออกตลอดแปดโมงเช้าฮอดสี่โมงแลงเนาะสี่โมงครึ่งถ้า ถ้าแสงแดดแห้งๆเนาะ ก็ถือว่าเราใช้งานปกติ นี่เนาะน้ำ ทำการเกษตรเด้อขนาดน้อยประจำครอบครัวเนาะตัวนี้ แต่ว่าเราล้างคอกหมอกคอกหมูนี่นะในเฮือนในซานถือว่าบ่ได้ใช้ไฟ ห่างไกลซอกหลีกอยู่ไร่อยู่นาก็ เวลานำใช้พลังงานแสงอาทิตย์ตัวนี้แหละมันสากไฟก็ได้ แต่ว่าเราต้องได้ซื้อ พวกไอ้หม้อเก็บหม้อเก็บไฟเนาะหม้อไฟเนาะ ซื้อหม้อไฟมาใส่แล้วก็ คีบมีหม้อคุมใส่ดอกไฟหยังเก็บไว้กลางคืนเราถือว่าเราใช้ได้เนาะอยู่ไร่อยู่นา มันก็สิมีชุดนอนนาอีก อันนี้ของโรงแรมบ่ได้มาประจำเนาะก็มีแต่สวนซื้อเราก็ใช้ ตามนี้เนาะ อ้าวคลิปนี้ก็สิขอจบเด้อฝากกดไลค์กดแชร์พี่น้อง ฝากสาระความรู้เนาะ ปันแบ่งปันให้หมู่เพื่อนฝากกดไลค์กดติดตามในพี่น้องเอ้ยทางกองแล Channel ขอบใจขอบใจพี่น้องเออ